สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสวนยางพาราติดคลองนะครับ รูปโฉนดสวยมากเลยนะครับ ติดทางสาธารณะสองด้าน ท้ายแปลงติดคลองสาธารณะนะครับ เรียกว่าคลองสองสลึงนะครับ ตัวที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลชากระโดนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ที่ดินปัจจุบันก็เป็นสวนยางพาราเต็มพื้นที่นะครับ 5 ไร่กับ 79 ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง หลังแปลงก็ติดฝายเลยนะครับ ตัวฝายจะอยู่หลังที่ดินของเราเลย เป็นคลองน้ำจืดสาธารณะนะครับ เรียกว่าคลองสองสลึงนะครับ น้ำเต็มคลองเลย ตัวที่ดินก็เป็นสวนยางพาราเต็มพื้นที่นะครับ ยางพาราก็เพิ่งเปิดได้หนึ่งหน้านะครับ ยังกรีดได้อีกนานเลย หรือว่าจะซื้อแล้วพัฒนาเป็นสวนทุเรียนก็เหมาะเลยนะครับ ตัวดินเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ เป็นดินแบบที่ทุเรียนชอบเลย เพราะว่าตัวดินร่วนปนทรายตัวถ้าปลูกทุเรียนนะครับ ทุเรียนจะออกมาเป็นทุเรียนที่เนื้อละเอียดนะครับ รสชาติอร่อยเลยนะครับ ของจังหวัดระยองนะครับ ตัวที่ดินก็ติดถนนสาธารณะสองด้านเลยนะครับ ด้านที่วิ่งเข้ามาในสวนก็เป็นทางสาธารณะกว้างถึง 6 เมตรเลย ส่วนหน้าที่ดินก็เป็นทางสาธารณะกว้างถึง 8 เมตรนะครับ ท้ายแปลงก็ติดคลองนะครับ ตัวที่ดินที่ติดคลองด้านที่ติดคลองนะครับ กว้าง 65 เมตร ส่วนตัวที่ดินที่ติดทางสาธารณะด้านข้างยาว 160 เมตร ด้านหน้าที่ดินที่ติดถนนสาธารณะด้านหน้าที่ดินเลยก็กว้างประมาณ 55 เมตรนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ก็เหมาะเลยนะครับ จะซื้อทิ้งไว้เก็งกำไรหรือว่าจะซื้อทิ้งไว้เอารายได้จากตัวยางพาราไปก่อน หรือว่าจะพัฒนาเป็นสวนผลไม้นะครับ ตัวที่ดินก็ติดคลองสาธารณะนะครับ ถ้าพัฒนาเป็นสวนผลไม้นะครับ ก็ไม่ต้องเสียเนื้อที่ในการขุดบ่อน้ำนะครับ เราสามารถปลูกผลไม้ได้เต็มพื้นที่ เพราะว่าใช้น้ำจากคลองสาธารณะด้านหลังนะครับ ตัวฝายก็กั้นน้ำอยู่ตรงหลังที่ดินเราเลยนะครับ เป็นตัวฝายที่กั้นน้ำอยู่ติดกับท้ายที่ดินของเราเลย ตัว ที่ดินปัจจุบันก็เป็นสวนยางพาราเต็มพื้นที่นะครับเนื้อที่5ไร่79ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ด้านข้างที่กำลังเดินอยู่นี้ก็เป็นทางสาธารณะกว้าง6เมตรนะครับ ส่วนหน้าที่ดินก็เป็นทางสาธารณะกว้าง8เมตรนะครับ หาที่ดินสร้างสวนผลไม้หรือไว้อยู่ยามเกษียณนะครับ แปลงนี้ก็เหมาะเลยนะครับ ตัวดินเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ด้านหน้าที่ดินเราก็ เยื้องๆไปมีสวนทุเรียนแปลงใหญ่เลยนะครับสวยมากๆเลยเดี๋ยว ผมจะมี ภาพให้ดูด้วยนะครับว่าสวนทุเรียนแปลงที่ให้ผลผลิตแล้วด้านเยื้องกับที่ดินเรา สวย มากๆเลย อันนี้ก็เป็นถนนสาธารณะด้านหน้าที่ดินนะครับ ยังเป็นทางแดงอยู่นะครับ แยกจากทางคอนกรีตเข้ามาประมาณ500เมตร ยังเป็นถนนดินแดงอยู่นะครับ แต่ว่าอนาคตก็ มีการขยายเข้ามาเรื่อยๆนะครับทางคอนกรีต ปัจจุบันยังเป็นทาง ดินแดงนะครับเข้ามาจากถนนคอนกรีตประมาณ500เมตร ด้านหน้าที่ดินก็กว้าง55เมตรนะครับ ยาวลึกเข้าไป160เมตรส่วนด้านที่ติดคลองก็กว้าง65เมตรนะครับ ปัจจุบันก็ยังเป็นสวนยางพาราเต็มพื้นที่นะครับ5ไร่79ตารางวา จะซื้อแล้วพัฒนาเป็นสวนผลไม้เราก็มีทีมงานรับปลูก ให้ด้วยนะครับ ถ้าเอาเลือกต้นพันธุ์ต้นใหญ่ๆเลยก็ ราคาก็อยู่ที่พร้อมปลูกวางระบบเรียบร้อยก็ประมาณไร่ละ 4-50,000 บาทนะครับ แล้วแต่ เจ้าของ ที่ดิน จะเลือกต้นพันธุ์นะครับเอาต้นพันธุ์ใหญ่ ก็อยู่ประมาณไร่ละ 50,000 บาท ถ้าเอาต้นพันธุ์เล็กลงมาหน่อยก็อยู่ที่ 40,000 กว่าบาทนะครับ 40,000 แล้วแต่นะครับคุยรายละเอียดกันหน้างาน ท้ายแปลงติดคลองนะครับติดคลอง2สลึงคลองสาธารณะนะครับค่อนข้างใหญ่เลยน้ำเยอะ ไม่ต้องเสียเนื้อที่ในการขุดบ่อน้ำนะครับเราสามารถดึงน้ำในสระในคลองขึ้นมาไว้ รดส่วนผลไม้ของเราได้เลยนะครับ ตัวที่ดินอยู่ไม่ไกลจากหาดแหลมแม่พิมพ์ด้วยนะครับไปหาดแหลมแม่พิมพ์ก็ประมาณ7กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนของเพื่อนบ้านนะครับ ที่อยู่เยื้องๆสวนยางของเรานะครับ ทุเรียนสวยมากเลยนะครับ ให้ผลผลิตแล้วเนื้อที่ทั้งหมด 5 ไร่ 79 ตารางวานะครับ รูปแปลงสวยมากๆเลย ติดถนนสองด้าน ติดคลองสาธารณะด้านหลังที่นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ราคาตั้งขายไว้ที่ไร่ละ 750,000 บาทต่อรองได้นะครับ สนใจก็ 0890986866 0656654979 ครับ เพื่อไม่ให้พลาดที่ดินสวยๆ ในจังหวัดจันทบุรี จังหวัดระยอง และทั่วประเทศนะครับ รบกวนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ